โอเคได้ยินกันแล้วใช่ไหมโอเคนะทุกคน เนี่ยบอสตัวนี้ที่ผมบอก ที่มันตอนเวลาแหกปากอะมันจะดูดคนเข้าไปเว้ย ถ้าแบบผมเปิดเสียงเกมอะมันจะดังเว้ยทุกคน ก็เลยต้องลดหน่อย ดูบอสดิ ตังเยอะสุดในในที่ในแบบนี้ละ ไม่ใช่ในในเซิร์ฟเนี้ยผมเยอะสุดในเซิร์ฟ แต่มีคนเยอะกว่าผมนะเขามีเก้าหมื่นกว่า ผมเห็นเซิร์ฟหนึ่งมา ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ที่หนึ่ง โอ้โหแม่ง ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพื่อนก็ อยากได้ตัวนี้เหมือนกัน ก็เอาเนื้อเข้ามา เดี๋ยวสามสิบเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่ง ก็มีแค่นี้นะหนึ่งนาทีพอ ก็ไม่อยากจะถ่ายเยอะเท่าไหร่นะ โอเคก็ขอตัวเล่นเกมก่อนนะบ๊ายบาย